สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วค่ะโบเองก็ได้อยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์แล้วค่ะนี่คือตึกที่โบเรียนเองนะคะแต่อีกแป๊บนึงเนี่ยโบต้องเข้าเรียนแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวโบจะพาเพื่อนเข้าไปเดินดูในตึกว่าในตึกของเรา
ไง สบายดีไหมโรส
เดี๋ยวบัวขอปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนทุกคน เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยก็เราคุยกันแล้วว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อีกอ่ะ แล้วเพจฉันก็ปิดไปแล้วนายจะมาอะไรกับฉันอีกเนี่ย
นี่ พูดจาให้มันน่ารักหน่อยสิ คดีความมีอายุตั้งหลายปีนะ
ฉันก็คิดว่าเข้ามหาลัยจะไม่ต้องมาเจอนายอีกกลายเป็นว่าเจอบ่อยกว่าเดิมอีก ทำไมคนระดับนายไม่ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไม่ก็ มอเอกชนดังในเมืองอะ
ก็ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจกว่า ทำไม ไม่อยากให้เรามาเรียนที่นี่หรอ
ทำไมเราต้องอยากให้นายเรียนที่นี่ด้วย งั้น ฉันไปเรียนก่อนนะ
ตั้งใจเรียนนะโรซี่